บริษัทอะไรนะ
อันนี้จากบริษัทมีนาครับผม
อ๋อมีนา
มัสมั่นกล้วยหอมปกติเราจะใส่เป็นมัสมั่นประมาณอันนี้เราจะเปลี่ยนเป็นมัสมั่นกล้วยหอมเป็นของ
โอเค อ๋อ ดีโอเค ขอบคุณมาก
ขออนุญาตท่านเพราะว่าใช้เสียงของท่านไปด้วย
อ๋อได้ครับอันนี้เราก็มาดู น้ำใจคนไทยนะที่มาช่วยเราไม่ค่อยได้ออกมาด้านนอกเพราะด้านนอกเป็นที่ของอาจารย์แก้วรองนวิดาวันนี้เดินมาดูด้านนอกว่ามีใครบ้างอันนี้เป็นจุดแรกก็จากท่านจุฬาราชมนตรีนะเป็นอาหารฮาลาลเรากินมาวันนี้ไข่เจียวสองกล่องก็มาจากนี่แหละ ไหนดูดิมีอาหารอะไรบ้าง อ่ามีอะไรบ้างวันนี้ ข้าว อันนี้อะไรเนี่ย
มัสมั่น
อะไรนะ มัสมั่นไก่ไข่เจียวโอ้น่ากินมากเลยวะ
เดียวแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหมดไปแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวไก่หมดไปแล้ว
หมดไปแล้วครับ
แจกวันละสองร้อยกล่อง
ชาเย็นครับมีชาเย็นด้วย
มีชาซีรอน
ครับ
โอเค
เชิญเลยครับท่านผู้ว่า
แล้วก็มีใคร มีใครเอาไม่รู้มัสมั่นให้อีก ขอบคุณมากนะอาสาทุกคน ถือไม่ไหว กินไปไม่ไหวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้นี่มือมือเจียวไข่ เป็นฮาลาลนะอร่อยมากเลย หอมมากเลยเนี่ย
ด้วยได้ไหมคะ ไข่ตรงนี้เจียวไข่ค่ะ
อ๋อนี่เจียว ขอบคุณนะจ๊ะเอามาถ่ายกันไหม มาถ่าย
เดี๋ยวอาจารย์เข้ามา
ถ่ายเข้าไปได้มามาถ่ายอาสาหน่อย อันนี้มาจากโอ้โห ไข่เจียวขอบคุณมากทุกคนนะ วันละหลายร้อยกล่องใช่ไหมเนี่ย ขอบคุณนะครับก็มากันอ้าวถ่ายเลยเดี๋ยวจะต่อแล้ว มาเลยมา โอเคขอบคุณมากนะเฮ้ยไข่เจียวไหม้แล้ว เฮ้ยระวัง อ้าวผมเหรอเอาถ่ายเลยแชะ โอเคขอบคุณจิตอาสาทุกคนนะจ๊ะน่ารักมาก
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ไม่เป็นไรเดี๋ยวขอเดินก่อน
เยี่ยมค่ะ
ขอบคุณนะจ๊ะโอ้โหน่ากินมากเลย ขอบคุณนะทุกคนไป
แล้วแล้วเบื้องเบื้องต้นนี้ระยะเวลา
ไป ครับเอาไม้คืน
ประมาณตอนไหนครับเนี่ย
อะไรนะ
ระยะเวลา
สิ้นเดือน
สิ้นเดือนโอเค
เอามาเลยขอบคุณมากเดี๋ยวไปดู
เดี๋ยวผมขอขอ
หน่วยอื่น อันนี้โรคกตัญญู
ขอเซฟฟี่หน่อย
อ่ะไปเอามาถ่ายเลย
โอเคเชิญครับเชิญ
เชิญเลยจ้าขอบคุณมาก โอเคไปต่อ ขอบคุณนะจ๊ะ อยู่ที่ไหนเนี่ยฮะ อ๋อโอเค เอาให้เอาใครถ่ายให้ป้าหน่อยเอา เอามามามาโอเค เอาเร็ว
อ่าหนึ่งสองสามวิเดี๋ยวเป็นอันหนึ่งเป็นวิดีโอเอาใหม่หนึ่ง สอง
โอเคขอบคุณนะครับอ้าวมาดูเรื่องกตัญญูสวัสดีครับอ้าวเดี๋ยวขอ
มีเต็นท์หมอนวดอยู่
อ้าวจริงดิเดี๋ยวแวะไปดู เรื่องกตัญญูมีอะไรกินวันนี้
มีพะแนง
โอ้โห อันนี้ตัวใหญ่ยังเลยเว้ยจะเรียกใคร
กล้องอ่ะ
โอ้โห อะไรเนี่ยคะน้า
ครับ
โอ้โหพะแนงไม่กินเหรอ
ร้อนๆเลยครับผมเอาพะแนงสองอย่างเลยครับ
แจกวันละกี่กล่องเนี่ย เยอะเลยพันเลยโอ้
ท่านผู้ว่าทาน
ยี่สิบชั่วโมงเลยเหรอ
ทานข้าวหรือยังครับ
ขอบคุณมากนะโอ้โหน่ากินไว้นี่น้ำปลาพริก
หนูเพิ่งพิมพ์ในไลฟ์สดว่าหนูยังมาช่วยแล้วหนูแล้วก็ไม่กินอะไรเลย
อ้าวขอบคุณมากเลยนี่คือมาแบบมาด้วยใจจริงๆเนาะ ขอบคุณมากนะเฮ้ยเป็นไงสบายดีนะ
ก็
แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฝากขายเลยครับ
โอเค เอาฝากถ่ายหน่อยหน่อย
ได้ครับได้ได้ได้
เดี๋ยวขอไปดูข้างในหน่อย
ตั้งกพิการทางสมองครับสองสาม
ครับพี่หนกสบายดี โอเคขอบคุณนะ
ตั้งพิการต่าง
ไม่เป็นไร
แตกต่างจากอาจารย์ชัชชาตินะครับผู้ชายครับ
ครับผมโอเคนี่ใครของบริจาคกันเนี่ย โอ้โหทำไมเยอะอย่างเงี้ย อันนี้ใครบริจาคมา อ๋อ ของโลกตันยูนะโอเคข้างในก็มี
ที่ผ่านการบริจาค
โอเคที่ไหนมีไป มาดีอ้าวนี่คืออะไร นวดเหรอ
นวดครับนวดทางนู้นครับ
มาดีจ้ะ มาดีจ้ะ กาแฟเหรออันนี้ขายหรือแจก แจกเหรอมาจากไหนเนี่ย อ๋อมีคนเหมามาแจกแล้วบ้านอยู่ไหนกันเนี่ย วันละกี่แก้วจ๊ะ กี่ร้อยแก้วนะ สามร้อยแก้วใครอะใครใจบุญ อ๋อคุณบุ๋มดรบุ๋มเหรอ อ๋อ ไปขอบคุณมากนะกาแฟ เออข้างนอกนี่ก็สนุกดีนะ
ใช่อ่ะ
สวัสดีจ้าอ้าวด็อกเตอร์มาไหมเนี่ย สวัสดีจ้า โอ้โหเอาไปส่งข้าวโอ้โห
ข้างในเขาขอข้าวสี่สิบ
โอ้โหน่ากินว่ะ
ทานไหมคะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
มีน้ำ
นี่อะไรนะน้ำพริก
ปลาทู
ขนมเค้ก
ใช่ค่ะเค้กกล้วยหอม
น้ำพริก
แล้วก็มีผักสดครับ
โอ้โห ได้เดี๋ยวได้ถ่ายกันนี่อะไรเนี่ย
ข้าวคลุกน้ำพริกปลาย่าง
ข้าวคลุกปลาย่างวันละแจกวันละกี่กล่องเนี่ยฮะ
โอ้โหนับไม่ถ้วนเลย
โอเคอ้าวขอบคุณมากเลย
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
ดรบุ๋มฝากสวัสดีด้วยนะ อ้าวถ่ายเลย
พี่บุญถ่ายให้พี่เอ๋หน่อยสิ
ไม่เคยออกมาข้างนอกเลยว่ะมาเปิดหูเปิดตา อันนี้อยู่ด้านนอกของไซต์เนาะ
เดินมาบ่อยๆค่ะท่าน
ขอบคุณนะทุกคนน่ารักทุกคน ขอบคุณนะครับโอ้นี่น้ำใจคนไทย ขอบคุณนะ
นะครับเราไปดูเต็นท์หมอนวดเรากัน
นะขอบคุณมาก
ขอเดียวเดียวเลยหนูอยู่นี่ท่าน
อ้าว
ขอขอเดียวเดียวเลย
ค่ะกล้องนี้ค่ะ
มาเลยจ้ะ ได้จ้ะเชิญเลยจ้ะ เชิญเลยจ้ะขอบคุณนะจ๊ะถ่ายกันรถส้วมเลยเนี่ยเออ ดีกันมากเลย แบ็คกราวด์เป็นรถส้วมข้างหลัง เฮ้ยโอเค ขอบคุณนะจ๊ะทุกคนนะฝากสวัสดีด็อกเตอร์ด้วยนะ โอเคไป
เราไปเราไปหมอหมอนวดกัน
ไปเอาไปดูก่อน
ตัวแล้วไปดูเต็นท์หมอนวดกันครับ
ฮะ โอ้ยมอบเหรอเดี๋ยวไปให้หมอนวดต่อขอบคุณนะ
เป็นแพทย์จิตอาสาที่ทางสภาแพทย์แล้วก็หมอนวดเขารวมตัวกันนะครับมาช่วยงาน
อ๋อ การไฟฟ้านครหลวงเรียบร้อยเปล่า
การไฟฟ้า
ขอบคุณมากนะการไฟฟ้าเข้มแข็งมากตั้งแต่วันแรกเลย ขอบคุณนะการไฟฟ้า สวัสดีจ้ะ
นี่ครับก็
โอ้มีนวดด้วยเหรอ
ใช่ครับใช่โอ้ผมนวดตั้งแต่วันที่สองวันที่หนึ่งเลยครับเข้าไปนวดกันข้างในเลยครับ
เหรอ สวัสดีครับแม่ สวัสดีจ้ะโอ้โหไม่รู้เนี่ย
โอ้ยผมไปนวดกันข้างในนู่นเลยครับแอร์เย็นๆครับมาเข้ามาเลยครับเนี่ยเข้ามาเลยนี่
อะไรวะ โอ้โห แล้วนวดใครเนี่ย
เจ้าหน้าที่
เหรอ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับเนี่ยพี่ทหารพี่ตำรวจ
โอ้โห เฮ้ยไม่เคยรู้เลยเว้ย
เนี่ยมานวดหมดเลยนะครับ
สวัสดีจ้ะ
อ่า
สคลสสตนี่อะไรเนี่ย ทำไมชื่อย่อมันยาวจัง อันนี้ดูอะไรจ๊ะสุขภาพเหรอ
กองพันสำรองครับกองพันสำรอง
อ๋อ
พวกรอดอครับ
เฮ้ยพี่กวาด โอ้โหสบายเลย นวดดีๆนะ โอ้หอมมากเลย
เจ้าหน้าที่ที่ที่เหนื่อยเหนื่อยล้านะครับเรา
โอ้เอาตามสบายเลย สวัสดีจ้าโอ้ไม่รู้ว่าเนี่ยมีอย่างนี้ด้วย
มีครับมีตั้งแต่วันที่สองครับ
โอ้โห เนี่ยสาสมัครหมดเลย
อาสาสมัครหมดเลยครับ
โอ้ยน่ารักมากเลย
นี่
มีตอกเส้นด้วย
ท่านระดาท่านระดาวันครับอาจารย์ครับ
อ๋อโอ้ดีครับสวัสดีครับท่านรัฐมนตรีสวัสดีครับพี่โอ้ ดีครับจิตอาสา ไม่เป็นไรครับนี่นวดเองเลยเหรอพี่โอ้โหเก่งมากเลยขอบคุณมากเลยครับ พาทีมงานมาดีครับขอบคุณนะครับไม่รู้เลยว่ามีขอบคุณมากเลยนะ โอ้นี่
นี่ครับอาจารย์ทางโรงเรียน
อ๋ออันนี้พี่กวาดเราไอ้พี่กวาดเรามาหลายคนนะเนี่ยพี่กวาดเขินเลย
ท่านท่านชาติ
ครับ
บริการรับบริการไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมมาหลังแม่มาอันนี้ตอกอะไรเนี่ย ตอกแล้วหายเลยมะ ดีกว่านวดไหมตอก โอ้ ไม่รู้ว่ามีอย่างนี้ด้วยนะเนี่ย โอ้ดีนะครับ
ถ่ายรูปครับเอาเตรียมตัวเลย
ขอบคุณมาก
อาจารย์ห้ามรีบไปไวเต็นท์
นะครับ
ได้ได้มา
นี้อาจารย์ยังยืนอยู่เลย
เอ่อ ขอบพระคุณที่ท่าน
อ๋อ
อนุมัติหนังสือผมทำหนังสือไปขออนุญาตมาตั้งเต็นท์ที่แล้วท่านอนุมัติหนังสือมาครับ
อ๋อ อ๋อดีเลยครับยินดีครับมาเลยขอบคุณมากครับพี่ท่านมนตรี
ถ่ายรูป
ท่านว่าบอกเจ้าหน้าที่หน่วย
สบายดีครับ
เอาเลยครับเอาเลยเดี๋ยวผมถ่ายให้
กู้ภัยมาได้นะคะ
ได้ครับ ใครก็ได้ใช่ไหม อ่ะคนนี้เลยเป็นนายแบบไปเลย เฮ้ยเฮ้ยไม่เป็นไร อ่ะนั่งอะไรนั่งนั่งนั่งนายแบบ อ้าวไปทางนู้นไปเทป้ายมา
เพราะเมื่อกี้นี้เต็นท์นี้
เอาฝากถือกล้องหน่อยได้ไหม
ได้ไปไปเดี๋ยว
จะไลฟ์สดอยู่ใครช่วยถือหน่อยจะได้
อ่าได้ครับ
มาเปิดไลน์ของพี่ระดาวันเข้าไปดิ
ย้อนแสงไหมเนี่ยไปข้างหลังอ่ะ
ไปบันทึกไปบันทึกภาพ อันนี้กล้องท่านครับ
มืดมืด มันมืดมันมืด อ่า
ได้ไหมเนี่ย
เข้าไปดิเข้าไป
เดี๋ยวค่ะ ถ่ายให้หน่อยพี่
เอาสวัสดีหนู
อันนี้อันนี้กล้องท่าน
โอ้ยพี่บุ๋มมาด้วยใครถ่าย
เอา
ไม่มันกล้องใครกล้องมันไง อันนี้ออก หยุดแล้ว
มือถือก่อนมือถือก่อนเอามือถือก่อนเลยครับถ่ายแล้วรบกวนออกนะครับมือถือ
อ้าว
มือถือถ่ายเสร็จออก
ของกล้องใหญ่ครับของกล้องใหญ่
ของกล้องใหญ่นะครับฟอร์ม
ดูกล้อง
ขออนุญาตนะครับขอขอ
กล้องใหญ่ก่อนครับ
ยกนิ้วยกนิ้วหน่อย
หนึ่งสองสามครับ ขออีกทีนะหนึ่งสองสาม โอเคครับหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
ทีนี้พี่บุ๋มโดนลุมบ้าง
เอาละบุ๋มขอบคุณมากนะ
เอาข้าวมาให้แล้วใช่ไหม
ใครตกใจเลยเมื่อกี้นี้
แล้วเมื่อยเลย
หมอทิ้งคนไข้ไปแล้ว
ฟอง แม่หม้อข้าว
อย่าดังฟ้าเดี๋ยวเราเข้า
ขอบคุณนะครับ โอ้ดีน่ารักมากทุกคนเลย
ขออนุญาต
ได้ครับเดี๋ยวถ่ายข้างหน้ามาถ่าย
เอาหมอหมอนวดขอทางหน่อย
หมอนวดขอทางนิดนึงครับขออนุญาตพี่บุ๋มกับ
มามา
ผู้ว่านะครับ
หมอนวดขอทางนิดนึง
เชิญครับคุณตีอ่ะเชิญ
โทรศัพท์รบกวน ถ่ายเสร็จแล้วแล้ว เอาลงนะครับ
แสงมันย้อนย้อนแสง
ดีนะ
ย้อนแสงย้อนแสงย้อนแสง ย้อนแสงย้อนแสง
นะจ๊ะทุกคน อ๋อดีครับ ได้จ้ะมาจ้ะ
ว่ายังไม่ได้เลยเมื่อกี้
ได้เอาใครถ่ายถ่ายเลย
มามาก็เข้าไปสิ
แต่ถ่ายใช่ไหม
โนเดี๋ยวลึกเข้า
เข้าไปเลยค่ะเดี๋ยวถ่ายให้ส่งให้ค่ะ เอาค่ะเดี๋ยวส่งให้เป็นนวดเป็นนวด
นวด
หมออย่าลืมคนไข้นะ หมอวิ่งหนีคนไข้มา
ดีมีทีมงานผมมาใช้บริการเยอะเลย ขอบคุณนะครับทุกคน
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
เรียบร้อยยังหายยังอ่ะอยู่ไหนกล้องอ่ะ
ขออนุญาตนะครับ
มาตรงป้ายเหรอ
ขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตทีมงาน
มามามาผม
ถ่ายครับถ่ายถ่าย
เอาป้าเข้าป้าเข้า
สคลสสลคืออะไร
พี่ต้อยครับพี่ต้อย
เอาถ่ายหน่อยมา
ได้ได้กล้องหรือยังได้กล้องหรือยังไม่มีกล้องเหรออ้อยอ้อยอ้อยเอากล้องมากล้องมา ตั้งกล้องมา อาตั้งสคล เอา ใครใครใครจะถ่ายให้ให้ให้ทางนี้หน่อย
เอาฝากถ่ายหน่อย
มาพี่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 พงษ์พี่พงษ์ถ่ายหน่อย เอาครับเอาครับกล้องนี้ก่อนนะ
เห็นนะครับ อันนี้เป็นเกียรติมากเลยนะครับ ที่ท่าน
โอ้ยเป็นเกียรตินะขอบคุณมากเลยทุกคน
กับพี่บุ๋มมา
ไม่โดน
ขอบคุณนะครับอ่าโอเคไปเดี๋ยวไปเต็นท์ที่บุ๋มก่อน
ครับขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ
อ๋อฝนตกน้ำท่วมใช่ไหม
ขออนุญาตนะครับ
เออเดี๋ยวให้เขามาดูให้
ว่างๆมานวดนะ
ได้จ้ะเดี๋ยวแวะมานวดนะขอบคุณครับขอบคุณนะต้มตีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้คึกคักดีนะคนไทยน้ำใจเยอะ พี่กวาดมานวดยัง
นี่ครับอาจารย์
อ้าว มีไหม
เชิญที่รถครับ
รถอะไร
รถสื่อสารครับที่ ที่โยธาเอาเอาวิทยุไปใช้อยู่ครับ
เดี๋ยว อ๋อขอบคุณมากให้กี่ให้กี่กี่ตัวนะ
ตอนที่เอาไปอยู่สี่สิบกว่าตัว
อ๋อโอเคขอบคุณมากเลยวิทยุสื่อสาร
อาจารย์รูปไม่ชัดขออีกทีได้ไหมครับ
อ้าวมามามา
เราต้องสู้กันก่อนด้านนี้จะเป็นเนี่ยค่ะ
ไป
ถ่ายแล้วหน่อย
อ้าวมา ขอบคุณนะก็ดีคึกคักดี
หนึ่งสอง
โอเคไปขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
กดเลยขอโทษค่ะ
ไปขอบคุณนะจ๊ะ นี่ไปไปดูดรบุ๋ม โหสบายไกลฟ้าอยู่นี้นะ อ่ะ ก็นี่มาดูด้านนอกนะก็มีเราไม่เคยออกมาเนี่ยหนแรกที่ออกมา เพราะเราอยู่ข้างในเออ
โอ้ท่านไลฟ์ด้วย
นี่มูลที่องค์กรทำดี
นี่บูธของค่ะ ใช่ค่ะ
ดีครับมา
ตอนนี้เราทำตอนนี้เราทำสองงานค่ะ ก็คือครัว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อ๋อ
กับเอ่อกับทีมตัดแก๊สนี่นี่ทีมตัดแก๊ส
อ๋อทีมแก๊สขอบคุณมากเลยตอนนี้ต้องการเยอะเลย
ใช่ ใช่ค่ะ วันนี้ก็ซื้อสาย ห้าสิบเมตรให้
โอเคห้าสิบเมตรต้องเพราะมันต้องห้อยยาว
ใช่ค่ะ ก็ก็เต็มที่ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะดร
เต็มที่ค่ะ
โอเคนะครับ
เต็มที่
เมื่อวานน้ำท่วมมาดิ
ใช่
ฝนตกหนัก
ขอบคุณท่านขอบคุณทุกท่านขอบคุณท่าน
ขอบคุณนะโอ้ยต้องขอบคุณ ขอบคุณนะเรียบร้อยมีอะไรบอกนะขอบคุณนะครับโอเคขอบคุณทุกคนนะ น่ารักมาก ได้ครับได้ครับมา มามามา กี่คนเนี่ยทีมงานเนี่ย
เอ่อถ้าถ้าในโอ้โห เป็นร้อยค่ะ
เป็นร้อยนะ
ค่ะ แต่ตอนนี้หนูให้สลับกันมาเพราะว่าเราทำยี่สิบสี่ชั่วโมง
อ๋อโอเคครับ ดีครับดีครับ ดีดีเพราะเขาทำก็ข้างในก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงกัน
ใช่ค่ะ
โอเค ขอบคุณมากดร
ยินดีค่ะ
โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะขอบคุณมากโจเป็นไงขอบคุณนะครับ เออข้าวเหนียวมะม่วงกับไข่เจียว ขอบคุณนะ เรียบร้อย มีทั้งกาแฟเย็น สวัสดีครับขอบคุณนะ สวัสดี เป็นไงร่วมกตัญญู สวัสดีครับทานข้าวยังเนาะไปเลยไปนะสวัสดีจ้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ เรียบร้อยดีนะทุกคนขอบคุณนะจ้า ไหนใครเอาน้ำมาเลี้ยงเนี่ยกาแฟตุกๆอ๋อมีน้ำกินฟรีเนาะ ขอบคุณนะจ๊ะสวัสดีจ้ะ
อาจารย์เนี่ยไปทานขนมที่ร้านหนูนะไปทานบ่อยอ่ะ
ตรงไหนนะ
เป็นท่านบัตตี้ไง
อ๋อโอเคจ้ะ ชื่อร้านอะไรนะกล้วยแขกเหรอ
ไม่ใช่ค่ะขนมหวานเลยค่ะ
อ๋อโอเคอ๋อน้ำแข็งใส จ้ะ โอเค ก็ดีนะ คนไทยก็มีน้ำใจดีครับยำมีอีกร้านหนึ่งอันนี้ใครมายำยำ ยำยำ แจกวันละกี่กล่องเนี่ย เท่าไหร่ก็เท่ากัน รอทั้งคืนเลยเหรอ ขอบคุณมากนะยำยำ มีกี่รสเนี่ย
ตอนนี้เหลืออยู่อ่า
มีแปดรสครับ
อ๋อ
ตอนนี้เหลือแค่นี้เลยครับ
โอเคขอบคุณมากเลยนะแจกจนหมดแล้วก็กลับ ทั้ง อยู่ทั้งคืนเลย โอ้ขอบคุณยำยำนะน่ารักมาก
มีเบิกของมาเพิ่มครับ
โอเคครับขอบคุณมากได้ครับขอบคุณมากโอเค ก็ประมาณนี้นะรายงานความมีน้ำใจของคนไทยเยอะแยะเลยเออไม่รู้ว่ามีนวดมีอะไรด้วยข้างนอกอาหารการกินก็พอมีนะครับก็ไม่ลำบากอะไรนะขอบคุณมาก อ่าเมื่อกี้เจอพี่ขับเคนด้วยเบอร์สิบเขาลงมาเอาของก็เลยทักทายกันชื่อคุณโน้ตเออ ตกลงชนะเลิศก็คือเคนแบ็คโฮเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะหวยออกยี่สิบเจ็ดเมื่อกี้พูดไปไม่รู้ใครถูกบ้างเปล่านะ เมื่อกี้เรียกเบอร์ยี่สิบเจ็ดเบอร์สิบ อะไรเงี้ยมีเออยี่สิบเจ็ดออกเฉยเลย ไอ้ไอ้แบ็คแบ็คโฮคันใหญ่ โอเคครับ เฮ้ยเป็นไงกทมปฐมพยาบาล เรียบร้อยไหมศูนย์ไหนเนี่ย มันมีอะไรกินเหรอ เออเรียบร้อยดีนะเออ นี่มาจากคุณบุ๋มมั้ยเนี่ยข้าวผัดน้ำพริก แล้วมีอาการป่วยอะไรบ้าง
วันนี้เหรอคะ
คนป่วยเป็นอะไรเยอะ
มีเจ็บตา
อ๋อฝุ่นอะไรอย่างงี้นะโอเคอยู่ประจำเลยนะ ขอบคุณมากมีรถพยาบาลพร้อมวันนี้ปอได้ตึงโอเค ขอบคุณนะ เดี๋ยวจะแวะมาเยี่ยมอีกขอบคุณครับทหารอากาศเรียบร้อยดีนะเข้มแข็งมากทุกหน่วยเลยตอนนี้ขอบคุณมาก โอเคครับไป ประมาณนี้แหละนะคนไทยก็ช่วยเหลือกันเออไม่เคยมาข้างนอกไว้สนุกดี ดูแต่นะข้างในเดี๋ยววันหลังแวะมานวดดีกว่า โอเคไปแล้วครับ ขอบคุณนะทุกคนก็ ให้ดูบรรยากาศความมีน้ำใจของคนไทย โอเคงั้นเดี๋ยวไปก่อนมีอะไรจะรายงานนะครับสวัสดีครับ